พามาเบิ่งผลงานการตีป่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 4 แล้ว แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่เด้อจ้า ตีป่าไร่ละ 3,000 มันตีเทิงเกรดให้เรียบ เทิงตีเทิงปรับ พร้อมที่สิปลูกอ้อยปลูกมันได้เลยจ้ะนี่ เดี๋ยวเฮาตีป่าเสร็จ ปรับเกรดเสร็จ ที่เหลือก็สิรอให้เจ้าของที่เพิ่นมาบอกว่าสิเอาต้นไม้ใหญ่ต้นใดออก เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ซุมนี้เพิ่นอาจสิบ่เอาไว้ก็ได้ ต้องให้รอผู้เจ้าของที่เพิ่นมาตรวจอีกเทื่อหนึ่งก่อน รถไถก็สิหาตามเกรด อันใดมันบ่ดี ต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ รถแมคโครอยู่พุ้น รถไถก็มาหาตามเก็บหม่องที่มันยังบ่ทันได้งามตา พร้อมปลูกมันเลยจ้ะเนี่ย ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ย ตีป่า ปรับเกรดพร้อม ตรงนี้น่าจะเอารถไถมาดันมาเกรดอีกอยู่ ยังบ่แล้ว ตรงนี้ก็น่าจะมีรถไถมาดันอีก เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกเทื่อนึง จ้า ผู้ใดสนใจงานตีป่าก็ติดต่อมาเลยจ้า ทีมงานดอกเตอร์เกต หจก. เคพี รุ่งเรืองกิจ ดอกเตอร์เกต